กำลังดูเต่าอยู่ สั่นแรงมากเลย เอาอันนี้สองครับ แล้วก็เอามันสอง
หนังนะ
เอาหนัง
อ้วนอ่ะ ไม่กลัวอ้วนอ่ะ
กินให้อิ่มนอนให้หลับ
ไม่สนแล้วเหรอ
ไม่สนแล้ว
ได้เมียไม่ดูแลหุ่นแล้ว
นี่ผมดูส้มตำยังโอม ไก่ย่าง ไก่ย่างตอนเช้าๆ ครับผม
หน้าก็เต็มหมวกกันน็อกแล้ว
เนาะ
เออ
โอ้โห กินเยอะมาก
เออ กินเยอะ
กินข้าวเยอะมากเดี๋ยวนี้
เสียข้าวไหมเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวพอดีข้าห่อข้าวมา
ก็ได้
ห่อข้าวมาจากบ้าน โอ้ ขอบคุณครับ
40 ครับเนี่ย
อ้าว
บอกแล้ว คนดูหมาเยอะกว่ากู
นะ
เออ เห็นไหม คนก็ชอบดูหมา ตอนลงคลิป คนก็ชอบดูหมามากกว่าข้าอีก
โอเค ขอบคุณมาก
โอเค ไว้เจอกันสงกรานต์
โอเค นี่ป้าแตงกับลุงเหลิมครับผมทุกคน มาซื้อข้าว ข้าวเช้านี้แบงค์สองโซดา เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ไป กดเยอะๆ เลย ปล่อยคลิปใหม่แล้วยัง ไปครับผม นี่ทุกคน เราเอาเตาไปวางไว้ก่อน ให้มันตากแดดครับผม ทุกคน แล้วเราจะไปกินข้าว โอ้โห ดูกล้วยนี้เต็มแล้ว เริ่มเต็มแล้ว เต็มหน่อ กินข้าวเช้าครับผมทุกคน ครับ
สวัสดีครับ
เต้สวัสดี แบบว่าข้างในห้องต้องมีลมระบายอ่ะ ไม่มีลมระบายไม่ได้เลย
ต้องเปิดประตูแล้วเหรอ
ใช่ นี่ทุกคน ผมซื้อกาแฟมาสองป๋อง เทไว้ก่อน เรามากินข้าว ไก่ของยังโอมครับผมทุกคน นี่ผมห่อข้าวมา ปลาร้าสับของแม่ อีน้องได้เอามาฝากครับผม นี่นะ สดๆ ครับ ข้าวก่อน ข้าวก่อน กินข้าวก่อนละเด้อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนตอนเช้าๆ ด้วยผมทุกคน กินข้าวกันเยอะกันด้วยนะครับผม ดูไข่ ยังโอมแถมมาให้ไม้หนึ่งอีกแล้วครับทุกคน ขอบคุณมากๆ ครับทุกคน อันนี้สองโซดาครับผม สวยมาก สวยมาก ผมใส่ช้อนมา น้ำพริก
เออ อยู่ห้องว่าจะใส่กล่องคืนนะ ว่าจะใส่กล่องคืนแล้วเนี่ย ไม่รู้เปิด
ใส่กล่องละแบบมันแบบห้องเก็บของ มีห้องเก็บของเลย
แต่ฝุ่นเยอะมากเลยนะตอนเช้านะ หมอก หมอก ฝุ่น
กล่องเราไม่ต้องเก็บขาย
5,000 เหมือนเดิม เอามาโขกนี่
เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะผมทุกคน ผมดูหนังไก่ โอ้ มะเขือหมดแล้ว ผมเอามาแค่สองลูกเอง นี่มันไม่เข้าอยู่ ทักทาย FC หน่อยเร็ว
นี่ ดู กาแฟหมดแล้ว ถึงไม่มีที่ไป แต่ก็จะไป
โอเค ครับผม เฮ้ย ขึ้นแล้ว ฟักทอง
ต้องเดียว
ฟักทองกับแตง แตงกวาเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นแตงกวา
หัวไม่ออกดอกเลยอู๊ดเอาปุ๋ยมาใส่เนี่ย
ฮะ
เพิ่งเอาปุ๋ยมาใส่
ใช่เหรอมันยังไม่โตเลยมั้ง
ตรงนี้มันต่ำไปมันก็ไม่นี่นะ
เนาะมันต้องสูง มันต้องทำเป็นที่สูงๆอ่ะยื่นข้างบนดิ บรรยากาศตอนช่วงเย็นๆครับผมทุกคน รดน้ำผักช่างเครดน้ำผักเวิร์มก็ ตัดต้นกล้วยครับผม ยอด คนดูต้นอะโวคาโด โอ้ ต้นอะโวคาโด โตครับโต เนี่ยมีเครือหนึ่งที่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยต้นเล็กอ่ะ ตัดหญ้าไปแล้วผมทุกคน แป๊บเดียวเองหญ้าขึ้นมาเร็วมากเลย ไวมาก นี่ดู ยัง อันนี้เราปล่อยให้มันสุกคาต้นเลยเหรอ
วางตะแกรง
โอ้นี่เครือเยอะมากเครือใหญ่ นี่เราตัดต้นกล้วยมันออกมาให้มัน ตรงไหนใบที่มันต่ำเหลือมเดิน ตัดออกเลาะออกจากต้นครับผมทุกคน กล้วยได้กินตลอดผมทน มีทุกคนถามถึงเรื่องกล้วยมา อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ผมทนลุงเหลิมก็จะปล่อยให้สุกคาต้นเลยบางที อันไหนที่มันเอียงต้นเอียงเยอะๆบางทีก็เก็บเอาไปบ่มครับผมทุกคน โต ต้นเล็ก อันนี้จะเป็นฟักทองกินยอดนะผม ทุกคนดูฟักทองกินยอด ต้นผงชูรส เอาไปกินกับมาม่าอะไรได้ผมทุกคน ช่างเก้งวันนั้นช่างเก้งก็เด็ดเอาไปกินกับมาม่า ตอนที่เอามาจากอีกฝั่งหนึ่งครับผมทุกคน เอามาปลูก ก่อนจะมาปลูก นี่ ตรงนี้ที่สุกก็เก็บไปกินแล้ว เหลือแต่โครงไม้ นี่ตรงที่ผมนั่งกินข้าว เพราะว่าหวีนี้กำลังโตผมทุกคน นี่มันก็เอนลง เราก็นั่งไม่ได้แล้วผมทุกคน เป็นกล้วยดก โอ้โห ทุกคนดู มีแต่กล้วยครับ หลายสายพันธุ์ นี่ก็กล้วย เนี่ยต้นที่ผมนั่งอยู่ตรงนู้น เป็นกล้วยที่อร่อยมากผมทุกคน หอม เหมือนกล้วยหอมที่อยู่ในเซเว่นเลยครับผมทุกคน ว้าว กล้วย ตรงนี้ โอ้ หวีใหญ่โตเต็ม เต็มลูก นี่ดู เต็มลูกเลยครับผมทุกคน บรรยากาศตอนเย็นๆ ครับผมทุกคน อ๋อ มันไม่บีบตัวนี่นะ แถวบ้านผมจะเป็นอีกต้นอีกสายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์หนึ่ง มันจะโดนปุ๊บมันจะบีบเร็วมากเลย เวลาผมไปเลี้ยงวัวอะไรผมทุกคน แล้วมันเหยียบเจ็บ ต้นตะขบ นี่ก็กินได้ทุกคน กินได้ ดูลูกมัน ลูกมันออกเต็มเลย ต้นตะขบใหญ่เลย ต้นใหญ่เขาล้มไปแล้ว ก็มีต้นเล็กออกมา ตอนนี้ต้นมันโตแล้วผมทุกคน นี่ทุกคนดูเต่ากำลังตากแดดนิดนึงตามจริง แดดไม่ค่อยมีหรอกครับผมเหมือนทุกคนวันนี้ นี่ช่างเท่ตัดมาอีก2ตัวนี่ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวที่เลี้ยงอยู่ก็ใหญ่แล้วของผมยังไม่ใหญ่กับเขาเลย ดูตื่นแล้วเหรอนี่ตื่นแล้ว ตื่นแล้วผมทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวข้าไปเก็บคะน้าสัก 2-3 ต้นนะ เดี๋ยวผมเอาคะน้าช่างเทพปลูกไว้ไป ผัดกะเพราหมูกรอบสักหน่อยครับผมทุกคน นี่ ทุกคนครับคือว่าดอกเค ออกลูกเยอะมากเลยออกดอกเยอะมากเลยครับผมทุน ผมได้ทำการเก็บกับพี่น้อง ไปกินกับผมทนนี่น้องก็เอาไปแกงส้มทุกคนวันนั้น แล้วก็กินกับส้มตำก็อร่อยผมทนกินสดก็อร่อยผมทน ลวกจิ้มก็ได้ต้มก็ได้ผมทนทำได้ทุกอย่างครับผมทนนี่ ดูช่างเทปลูกคะน้าอย่างสวยเลยผมทนดู เมื่อกี้บอกกับช่างเทแล้วว่าเดี๋ยว จะมาขอเก็บไปกินสักน้อย แล้วก็เกินไว้หน่อยครับผมทนก็ช่างเทก็ปลูกไว้ นี่ก็ลงดี โอ้สวยมากเลยทุกคน คะน้าสวยมากเลยเนี่ย ทุกคนดู ว้าว เสร็จโจแล้วผมโจจะเอาไปผัดคะน้าหมูกรอบ ดูนะเมื่อวานผมได้ทำคะน้าหมูกรอบไม่ใช่ทำหมูกรอบผมทนผมทอดหมูกรอบ ผมตากแดด ตั้งแต่เช้าแล้วก็ ทอดตอนเย็นนะผมทนก็ตำส้มตำกินกับหมูกรอบกับผมทวนเมื่อวาน ไอ้น้องกินตำส้มตำกินไปทำงานก็ผมทวนนี่มะละกอดู มา นี่ทุกคน ทางเคบอกว่าให้ถอนเลย โอ้ใบสวย โอ้เนี่ยมันหักใบยอด โหทุกคน3ต้นก็พอแล้วเนี่ย มาดู3ต้นนะผมต้นอย่างสวยเลย โอ้โหนี่ สุดยอดมากครับผมต้น สดๆกับผมทุกคนนี่ดู ว้าว3ต้นเอง โอ้โหทุกคน แค่นี้ก็พอแล้วครับผม เราจะเอาไปผัดเลยผมทนวันนี้ พี่น้องบอกว่า จะผัด หมูกรอบ ทุกคน นี่ เอาไปให้น้องผัดหมูกรอบครับผม ทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมก็ด้วยผมตุนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยผมตุนขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนมากๆที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามผมทุกคนไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่ไรรับชมคลิปผม ขอขอบคุณจากใจครับผมทุกคน ขอให้ทุกคนกินข้าวกันเยอะๆเดี๋ยวผมตุนจะได้มีแรงครับผมตุน สวยมากครับผมตุน ว้าว ดูดิ3ต้นเอง ฮะ พอแล้ว ลุงเลิมบอกว่าไม่อิ่มไม่อิ่ม เดี๋ยวเอาอีกสักต้นหนึ่ง อ่ะลุงเหลิมบอกว่าเดี๋ยวไม่อิ่ม ผมบอกเดี๋ยวผมเอาอีกสักต้นหนึ่งอ่ะ ขออีกสักต้นหนึ่งเด้อ ทุกคน โอ้สวย สวยมาก สวยมากเลยนะลุงเหลิมเนาะ ดูดิ โอ้โห บรรยากาศตอนเย็นๆครับผมทน เราปลูกผักไว้กินกันเองครับผม บรรยากาศโอเคครับผมทวนสวัสดีครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนสวัสดีทุกคนก่อน ทุกคนเห็นไหมเนาะ สวัสดีครับ สุดยอด